อาจารย์อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่แจนเนี่ยเขาเห่อลูกมากเลยนะเห็นซื้อหนังสือเกี่ยวกับเด็กอะมาอ่านเต็มไปหมดเลยแต่ขวัญแบ่งไปอ่านบ้างก็ดีเหมือนกันแล้วล่ะ เพราะว่าพี่อ่านก็ฟังจนเบื่อละ <laughs>
พี่ตาคะแล้วช่วงนี้พี่ตามีแพ้ท้องอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ก็มีแพ้ทุเรียนไง
ดีจังเลยค่ะแพ้ท้องกินแต่ของถูก <laughs> ขวัญนะคะแพ้ท้องแล้วอยากกินแต่ของแพงๆค่ะอยู่ๆก็อยากกินกุ้งมังกรอยู่ๆก็อยากกินหูฉลามนะคะช่วงนี้ก็เลยลำบากหน่อยอะค่ะไม่ค่อยจะมีสตังค์ <laughs> แล้วเพื่อนของพี่กลางที่ห้ามไม่ให้ขวัญทำแท้งอะค่ะตอนแรกนะคะก็บอกว่าจะรับผิดชอบดูแลทุกอย่างแต่พอเอาเข้าจริงๆนะคะก็กลับไม่ทำอะไรเลยอะค่ะ แถมยังให้พี่ชายมาด่าขวัญอีกอะ
ก็สมควรแล้วล่ะ อ๋อก็สมควรแล้วไงที่ขวัญจะโกรธนะ
ก็นั่นสิคะขวัญก็เลยไม่รู้จะพึ่งใครนี่แหละค่ะก็เลยว่าจะมาปรึกษาพี่แจนอะ
งั้นเดี๋ยวแจนก็คงลงมาคอยแป๊บหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะ
ค่ะ
ตาจ๊ะ ตาไม่รีบไปรับแบทแมนที่สระน้ำเหรอ
มันยังไม่ถึงเวลาเลยนะโป้ง
แต่ว่าบางทีครูเชนเขาก็ปล่อยนักเรียนก่อนเวลานะถ้าเกิดไม่รีบไปรับแบทแมนเนี่ยเดี๋ยวแบทแมนอาจจะหนีไปกินไอติมอีกนะ
ใช่จริงด้วยงั้นเดี๋ยวรีบไปดีกว่าเพราะว่าแถวที่สระว่ายน้ำมีทุเรียนขายด้วย งั้นพี่ไปก่อนนะจ๊ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ ไหนเธอบอกว่าจะไม่มาวุ่นวายที่นี่ไง
ช่วยไม่ได้พี่จานเป็นคนชวนขวัญมากินข้าวที่บ้านเอง สงสัยพี่จานเขาจะรู้นะคะว่าขวัญเนี่ยกำลังอยากเจอพี่โป้งแล้วก็พี่กลางพอดี
เธอคิดว่ามาที่นี่แล้วจะได้เงินอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิคะ อย่างน้อยเนี่ย ถ้าเกิดไม่ได้เงินจากพี่กลาง ก็คงจะได้จากพี่แจนนั่นแหละ
เงิน 25,000 ที่ให้ไปเนี่ย พี่ว่ามันก็มากเกินพอสำหรับคนอย่างเธอแล้วนะ แล้วคอนโดที่เธออยู่เนี่ยก็ไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทเดียว ทำไมถึงจะใช้ไม่พอฮะ
ก็ขวัญไม่ได้ตัวคนเดียวนี่ขวัญมีเด็กในท้องอีกคนหนึ่งนะพี่ป้อง
มานี่
อะไรเนี่ย
อย่าพูดแบบนี้ในบ้านพี่อีกนะ
ก็ถ้าเกิดขวัญไม่ได้เงินวันนี้ ขวัญจะไปบอกพี่แจนแน่
ถ้าเธอบอกแจน เธอก็จะไม่ได้เงินจากกลางอีกนะ
ก็ถ้าเกิดขวัญไม่ได้เงินเนี่ย
แล้วก็ไม่ต้องคิดนะว่าจะเอาลูกในท้องเนี่ยมาขู่กลางอีกอะ เพราะว่าตอนนี้แจนเขามีลูกแล้ว เขาไม่ต้องการลูกจากผู้หญิงใจแตกอย่างเธอ
ทำไมพี่โป้งพูดแบบนี้ ขวัญจะทำแท้งใครล่ะที่เป็นคนไม่ให้ขวัญทำ และตอนนี้จะมาบอกว่าไม่มีเงินเลี้ยงมันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอ
นี่เห็นกับเด็กในท้องนะ เอานี่ไปแล้วใช้ถึงสิ้นเดือนแล้วก็ไม่ต้องมาที่นี่อีก พี่ไม่อยากให้ครอบครัวพี่เดือดร้อน
พี่แจน ขวัญเป็นเมียน้อยพี่ป้องเหรอ
นี่จ้ะอัลบั้มรูปตอนสมัยที่พี่เรียนมหาลัย แต่สัญญาก่อนนะว่าจะไม่หัวเราะ นี่รูปสมัยตอนปีหนึ่งอะ ที่เป็นประธานชมรมบาส
พี่ต้นเป็นประธานชมรมตั้งแต่ปีหนึ่งเลยเหรอคะ เท่จังเลยอะ
แต่ตอนนี้ไม่เท่เหรอครับ
อุ้ย พี่นางโทรมาค่ะ
เดี๋ยวค่อยโทรกลับก็ได้ หมาที่ไหนมาเห่าแถวนี้วะ อย่าไปสนใจมันเลยนะ
พี่ต้นจะไปไหนคะ
จะออกไปไล่หมาดิ
ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวก้อยไปไล่เองค่ะก้อยรู้ค่ะว่าจะไล่หมายังไง เลิกเห่าได้แล้ว
เอาโทรศัพท์มาได้กลับบ้าน
นายจะกลับได้ยังไงเรา ถ้าเกิดว่านายกลับอะพี่ป้องกับพี่นางเขาก็รู้พอดีดิว่าฉันน่ะอยู่กับพี่ต้นสองคนอะ
อ๋อ นี่แสดงว่าเธอวางแผนจะอยู่กับไอ้ต้นสองคนตั้งแต่แรกใช่ไหม เมื่อไหร่จะเลิกหลอกใช้สักทีก้อย ฮะ
นี่ฉันไม่ได้หลอกใช้นายนะ เรื่องที่พี่ต้นไม่ได้ป่วยเนี่ย ฉันก็เพิ่งรู้ตอนมาถึงที่นี่เหมือนกัน เขาอะโกหกเพราะว่าเขาอยากจะอยู่กับฉัน
เธอจะอ้างอะไรก็ได้ก้อยเธอได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้วนี่
ทำไมนายพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้อะฉันบอกฉันไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่องไงเราอย่ามาปรักปรำกันได้ไหมอะ
เอาโทรศัพท์มาฉันจะกลับบ้าน
เฮ้ย เป็นเพื่อนกันทำไมช่วยกันแค่นี้ไม่ได้เหรออาม
เลิกหลอกใช้ฉันด้วยคำว่าเพื่อนสักทีเถอะก้อย
พี่ป้องหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแจนไม่ได้ต้องคุยกับขวัญขวัญพี่ไม่ได้จะคุยด้วย ขวัญบอกพี่มาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าขวัญเป็นเมียน้อยพี่ป้องได้ยังไงอะ หรือว่าพี่ป้องเขาบังคับขวัญแล้วก็หลอกขวัญนี่ ขวัญบอกพี่มาสิว่าขวัญไม่ต้องการทำอย่างนี้กับพี่ตา
โอ๊ยพี่แจนปล่อยขวัญนะ
ขวัญไม่รู้เรื่องขวัญ ที่ผ่านมาพี่รักขวัญเหมือนคนในครอบครัวคนหนึ่งเลยนะ นี่ ขวัญอย่าบอกนะว่า ขวัญโกหกพี่มาตลอดอ่ะ
แจน พี่ว่าปล่อยขวัญเข้าไปเถอะ
พี่ป้องไม่ต้องมายุ่งเลย ขวัญ ตอบพี่มาสิ หรือว่าขวัญจะให้พี่เชื่อว่า ขวัญเป็นเด็กใจแตก แกล้งทำตัวน่าสงสารแล้วก็เข้ามาตีสนิทกับพี่เพื่อต้องการเป็นเมียน้อยพี่ป้องอ่ะ
แจน
ขวัญ
พี่ว่าใจเย็นๆก่อนดีกว่านะเดี๋ยวทั้งหมดพี่เล่าให้ฟังเองนะ
พี่ป้อง แจนไม่ฟังพี่ป้องอีกแล้วอ่ะขวัญ บอกพี่มาเดี๋ยวนี้นะวันนี้มันเป็นแผนของเธอใช่ไหมแผนของเธอใช่ไหมบอกกับพี่แจนอย่างนี้ได้ยังไงบอกพี่มาเดี๋ยวนี้
บอกได้ก็ได้ อยากรู้ความจริงจากขวัญนะใช่ไหมขวัญจะบอกความจริงก็ได้
หยุดเดี๋ยวนี้นะขวัญ
ไม่ต้องเลยพี่ป้องพอเถอะเลิกปิดบังคนอื่นสักที ขวัญก็ขี้เกียจมาโกหกแทนคนอื่นแล้วเหมือนกันให้พี่แจเขารู้ความจริงไปเลยก็ได้
ความจริงอะไรขวัญ บอกพี่มาเดี๋ยวนี้นะ
พี่แจนคิดว่าขวัญเลวนักใช่ไหม ขวัญจะบอกให้ก็ได้ ว่าขวัญอะไม่ได้เลวคนเดียวหรอก